190
งวดที่ผ่านมา
ครับผมตีว่าเพื่อนเป็นผู้เฒ่าเพิ่นก็ตีใส่9กับ0บัดนี้
วันนี้เห็นเลขธูปไปจุดธูปก็ได้ตัวเดียวกันบ่
ครับ
จุดธูปได้ตัวเดียวกันเลย190 เอ้า
นั่น
เพิ่นให้มันสิออกตัวนี้บ่นั่น ผมปล่อยแต่ดุนดิ
แม่นอยู่
เห็นบ่ผมลงเฟซไปตลอดเข้าตลอดเดิช่วงนั้นที่ผมบ่ได้ซื้อน่ะ
ค่ะ
ครับ
ว่าทึ่งไทยทึ่งน้อยตัว84 <laughs> ฝันนี้ฝันเมื่อคืนนี่ตรงว่า
ฝันว่าจังไดครับ
ฝัน นะผมเขียนไว้ผมฝันเกี่ยวกับวัดบ้านเนาะว่า ให้ความฝันนี่พวกไม่ออกอยู่นั่นล่ะติดธงทิวขาวเต็มเดินวัดเต็มอ้อมวัดแล้วมาฮอดหน้าประตูโขง บ้านยาคู่นี่ละ ทางเขานี่ละ
ครับ
บ้านเนี่ย ผมก็เลยถามเอาอันโยมแม่เพิ่น เป็นงานหยังครับอยู่วัดนี้ว่าท่านว่าเนาะ พระอาจารย์บ่รู้บ่งานประจำปี พวกเพิ่นอยู่นี่ล่ะว่าท่าน ก้มหน้าเด้เพิ่นบ่ได้หน้าเด้เพิ่นก้มหน้าบอกนะ
ไหวเบื้องหน้าที่ได้ยินแต่เสียง
บ่ได้เบิ่งหน้าได้ยินแต่เสียง กับเด็กน้อยหลาย อันนี้เอามัน ก็งานประจำปีเพิ่น อยู่นี่ล่ะพระอาจารย์ว่าท่านอาจารย์บ่ฮู้บ่ไหวบ่ผมบ่รู้เด้ว่าท่าน นี่สะเดือดเทิงหมาหอนหมาหอนเด้อเมื่อคืน
ครับ
โอ้
ช่วงนั้นที่ผมมันน่ะฝันเห็นบัดนี้หมาหอนดึง เทิงผมมีพัดลมนะผมเปิดพัดลมผมเปิดประตูนอน
ครับ
มันฮ้อน
ครับสะเดือดบัดหมาซุ่มนี่หอนเอา เห็นอีหลีผมว่า เล็กน้อยหลายกับผู้เฒ่านี่ล่ะมันคงไม่ออก ก้มหน้าสู้ๆสิบอก ก็งานเพิ่นอยู่นี่ล่ะฮอดประจำปีเพิ่นแล้วว่าซั่น
ครับ
อืม
แม่บ่แม่นเพิ่น เลิกอยู่วัดบ้านบ่ว่าซั่นผมว่าเนาะยังในใจ บัดนี้ผมไปถามเรียกวัดบ้านบัดนี้ บ้านเลขที่เพิ่นน่ะวัดที่ผมอยู่ตะกี้กับผมอยู่นั่นล่ะ
ครับ
191/7
191/7
ครับ
191/7
หมู่อ่านว่ากับหมู่เจ็ดนั่นล่ะแต่เป็นผมก็หมู่ลงไว้ทับ7พิจารณาเบิ่งบัดนี้ 191/7 หวยรัฐบาลไทย
191
191
ครับเลขอยู่ในนั้นล่ะโทรศัพท์เอาเด้อใช่ไหม9กับ6ตัวเดียวกันนะ ทับ7
191/7นี่เนาะ
หวยวันที่ 16
ต้องเขียนจังซี่
ครับ
บาทนี้
ทับ7
ถ้าสิมาตัดตัวเลขสิตัดจังไดบาทนี้
ครับ
หลวงพี่
อยู่ในนั้นนะครับ
เอา 11
แม่ 11แล้วก็19
16
16กับ อันนี้
7
117นะครับปิดครับนั่นละอยู่ในนั้นเบิดละเลข
17
ตัดตัวได้ก่อน หลวงพี่11
11
19
19
19
กับ17
17
กับ16
16
ครับ
17
นี่ละ
97บ่บ่
97
เอารถเนาะ
ขอโทษครับเพราะว่าเพิ่นบ่เนี่ยครับ
97 เนาะ
นี่มันบ่แน่เด้
ผมก็ลืมบอกตัวนี้ล่ะทุบลงไปไม่นั่นนี่ล่ะมันแยกออกมาแล้วครับรัฐบาลแต่
นี่
แต่มันคือแต่ออกไปแล้วครับ16แต่บนเนี่ยมันออกมามันจะมารัฐบาลไทยตรงวันที่ ผมอยากมาตรงวันที่
จ้ะ
16 มิถุนายนเผื่อ
มักตัวใดที่สุดสุดบาทนี่
เอา
หลวงพี่
เอาเลขมากบาท
ที่วงกลมสิขีดเส้นใต้ที่บาทนี่
ผมเขียนไว้อยู่ครับ เลขผมได้
มันเข้ากันตัวใด
ผมเรียนผมเขียนไว้อยู่ตลอดอยู่119
19
ตัวมักสุดๆคือ
19
19อ๋อ
กับ11
11
กับ เลข3ตัวครับผมกลมมัน
ครับ3ตัวตัวใดครับ
นั่นแหละ
191
191อ๋อ191
ตะวันหนึ่งตะวันหนึ่ง
เนาะขีดเส้นใต้ให้แล้วนะครับ
อ่ะปากกาแดงมายืมนะ
เอาตัวกันเอาตัวกันนั่นบ่
ตัวกัน ได้จ้ะ11กับ19เนาะตัวเด่น
เด่น11กับ19ครับ เลขตัวกันก็ เราวงกลมแล้ว
กันบาท
กัน16กับ17
16กับ17
ครับ
กัน
กันกัน 16 7
นี่กัน
กัน2ตัว
ตัวกันนะครับ ตัว97นี่ได้บ่นี่
กันคือกัน
กันน้ำกันบ่
กันว่า9กับ6นะ
อ๋อ
เพราะว่า
โอ้ย
9กับ6ตัวเดียวกันกับตันทับ7เนาะ
ครับ
มันบ่แน่ครับเป็นแนวทางเลยล่ะถ้าหมู่บ้านกับโอ้ คันถ้าเอาน้ำผมมันนั้นได้ทั้งเบิดเลยที่ผมเหมือนที่ช่วงที่ผมตีเพี้ยนน่ะเห็น
ครับ
ผมสันเพี้ยนข้าวนึงออกมาเอาข้าวกันไปแพ้กันได้ ขัดเอาน้ำผมนี่เป๊ะเลยเข้าสวน
เสียดายเนาะ
กับข้าน้อยน่ะ
เอาวันนี้ก็สิเขาคือเก่าล่ะ
นี่ละ วันนี้เราจะเรื่องอะไรเป๊ะแล้วครับ
เป๊ะแล้วล่ะเนาะ11 19นี่ล่ะเนาะ
นี่คือตัวเลขหลวงพี่นิรุตนะครับ พี่น้อง
เคยฝันเชียวบ้านนะ
วัดบ้านวัดเนินหินแดงบ่
บ่วัดบ้านผมจะอยู่ตะกี้นะ ผมอยู่นั่น6-7 ปีดิ
มีหลายวัดอยู่ตัวนี้
แต่ก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่นอยู่นั่นมีอยู่ผมเห็นหลายอยู่
ค่ะ
แต่เขาเจ้าบ่กล้าสู้นะครับกับพวกพระดอก แล้วมันขึ้นตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่เนาะ
ที่
โอ้
เจ้าที่
นี่ครับผมเจ้าที่กับพวกเพิ่นอยู่นั่นแล้ว แต่พวกผมบ่บอกพวกไม่ออกซื่อๆช่วงนั้นพระหลายเนาะ ตอนยังพูดว่าเราบ่ทันมาก
นี่คือรัฐบาลไทยหลวงพี่นิรุตเด้อครับเด้อนี่คือรัฐบาลไทย สำหรับของ พระอาจารย์ดงหน้าเพื่อนนะครับเล่าก็ให้เล่าไปแล้วนะครับ ลาวกับน้อย มัดรวมอยู่นำกันเลยว่าซั่นอันนี้คือรัฐบาลไทยหรือเสียไปเรียนลาวก็สุดแท้แต่เนาะหลวงพี่เนาะ
ครับเอา
แล้วแต่มักนะครับ
ไปแล้วครับตัวนึงแล้ว ลาวฮานอยออกไปแล้ว16เฉพาะกิจ
ครับ
ปล่อยลงไปแล้ว
อยู่นี่แม่นอยู่แล้วนะครับแม่นถึง หลวงพ่อเจ้าอาวาสแม่นถึงลูกพระลูกวัดที่พี่น้องอยู่นี่
โอ้ยห้าน้อยถือทุกเมื่อ
ฮานอยถูกทุกมือนะครับ
ถือทุกเมื่อ
วันก็84ปล่อย84วัน เมื่อก่อนก็ เขาดิเขาตลอดดิช่วงนี้แต่บ่ได้ซื้อ
ครับ
ปล่อยลงกันเฟซนำนี่ละ
จ้ะ
ลองมึงเด้อบัดเป็นแนวทางวันที่16
ครับ
ค่ะ
คันผมตบคันผมฝันตรงงวดมันไม่แม่นเป๊ะรวดอันนี้สิบ่ฝันเลย
นี่ตองวดเป็นบ่นี่
นี่ครับตรงงวดเมื่อคืนนี่ละเรียกว่าว่าเมื่อคืนผมฝันเลย
โอ้สำคัญอยู่เด้อพี่น้องเด้อฟังเอานะครับ คันฝันตองวดนี่แม่นเลยว่าซั่นละว่า
ผมเคยฝันตรงงวดหลายนี่ละเป๊ะ
191/7บ้านเลขที่วัด
ๆฝันที่วัดบ้านครับ
บ้านเลขที่วัดบ้าน
วัดมงคลสวัสดิ์ วัดเทีย
เพิ่นนั่น
มหาน่ะ
เบ้ากับอันมาเห็นหลวงพี่มีแต่ก้มหน้าติ ก้มหน้าตุสุติ
ครับก้มหน้าเลยเพิ่นวนบ่สู่หน้า ก้มลงเสร็จแล้วกับเด็กน้อยเด็กน้อยแต่ พากันเฮ็ด ตัดธงทิวงามงามเต็มวัดเดินวัด ขาวตันพานโดธงทิว บาดนี้ ผมเลยว่าเอาอันโยมแม่เพิ่นเป็นงานหยังครับ คือได้ติดธงทิวอันเต็มวัดเต็มอันเดินวัดทางออกประตูโค้งแท้ พระอาจารย์บ่รู้บอกว่าเป็นงานประจำปีเพิ่นอยู่นี้เพราะนั้นแต่ว่าก็บ่กล้าสู่หน้าดอก ใส่สุดงามงามสุดสมัยพุ่นละ เล็กน้อยก็ใส่สุด งามเหมือนกัน
ค่ะ
บ้านนี้ไปเห็นเหลียวไปเบิ่งกุฏ เจ้าอาวาสเขาเพิ่นเหลี่ยมยุ่มยับยุ่มยับแหมบ้านทงไทยแหม
จ้ะ
เพิ่นน่ะเพิ่นเปิ่นมรณะแล้วครับพระอาจารย์เพิ่นหลวงพ่อเป่า เหลียวเบิ่งจังเอ้า กุฏเจ้าอาวาสเพิ่นคืองามแท้ที่เหลี่ยมยุ่มยับยุ่มยับแท้ว่าซั่น
ค่ะ